หลังจากที่สมรักษ์คำสิงห์มีอาการเส้นเลือดในสมองตีบจนต้อง admit ICU ด่วนล่าสุดเบสท์ รักษ์วนีย์ก็ได้มาร่วมงานเปิดตัวเทคโนโลยีแปลงโฉมระดับโลก Endoliftax ที่ชั้น สี่ สถาบันสุขภาพ และความงามไตรยาพระรามเก้าหลังจบงานเจ้าตัวให้สัมภาษณ์อัพตอนนี้พ่อออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ต้องตามดูอาการเรื่อยๆ เพราะหัวใจที่เต้นช้ากว่าปกติ สาเหตุที่พ่อต้องเข้า ICU เกิดจากภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ คุณหมอบอกว่าเป็นระยะที่สองเนื่องจากเห็นที่หลายคนแชร์กันว่า ถ้าเกิดเป็นระยะแรกไปโรงพยาบาลทันสี่ชั่วโมงฉีดยาก็จะดีขึ้น แต่ของพ่อเป็นมาระยะหนึ่งแล้วจนเส้นเลือดในภาพเอ็กซเรย์สมองข้างขวาเป็นก้อนสีดำเหมือนเลือดไปเลี้ยงไม่หมดต่อให้มาทันสี่ชั่วโมงแรกก็ไม่ทันเลย ต้องรักษาตามอาการพ่อยังพูดได้ตอบสนองได้เลย ยังไม่ได้ผ่าตัดไม่มีใครทราบว่าพอป่วยตอนกลางคืนยังกินข้าวคุยกันปกติ แต่พอตื่นเช้าหน้าพอทางด้านซ้ายคือเบี้ยว แล้วก็เดินเซทรงตัวไม่ได้ จนต้องไปโรงพยาบาลถึงรู้ว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบระยะที่สอง ส่วนที่พ่อเอาแอลกอฮอล์ไปหยอดใส่หู อันนี้ไม่เกี่ยวน่าจะเป็นความดื้อส่วนตัว แต่สมองเหมือนเป็นมาระยะหนึ่งเลย